มาจากไหน มาจากไหนครับ มาจากไหนครับ รู้แล้วว่าเป็นแมวน่ะ รู้แล้วว่าเป็นแมว ไม่ต้องอ้อนขนาดนั้น ไม่ต้องอ้อน ชื่ออะไร มาจากไหน มีบ้านอยู่หรือเปล่า มีบ้านอยู่ไหม มีบ้านอยู่ไหม บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนอ่ะ บอกสิ รู้แล้วว่าเป็นแมว รู้แล้ว แมว รู้แล้ว แล้วชื่ออะไรอ่ะ อ้อนเอาอะไร หิวข้าวเหรอ ชื่ออะไร ไข่บึ้งป่ะเนี่ย ชื่อไข่บึ้งใช่ไหม อ้อน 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 จะกินไก่ใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้นะ